ในปฐมกาลบทที่ สิบเอ็ด เมื่อมนุษย์รวมตัวกันเพื่อสร้างหอบาเบลขึ้นมา พระเจ้าได้ลงมาทำลายแผนการของพวกเขาโดยที่ทำให้ภาษาสับสนวุ่นวาย และทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน แล้วต่อมาในปฐมกาลบทที่ สิบสอง พระเจ้าก็เลือกผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากกลุ่มคนที่กระจัดกระจายนี้ ผู้ชายคนนั้นชื่ออับรามหรืออับราฮัม อับรามเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าเลือกเพื่อทำให้แผนการแห่งความรอดของพระองค์สำเร็จ คือพระเจ้าสัญญาว่าจะทำให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ จะยกดินแดนแห่งหนึ่งให้กับเขา และจะอวยพรทั้งอับรามและทุกชนชาติบนโลกผ่านทางตัวเขา ซึ่งเราก็เข้าใจกันนะครับว่าในระดับหนึ่งชนชาติที่มาจากตัวอับราฮัมก็คือชนชาติอิสราเอล แต่เมื่อเราเข้าไปดูในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ เราก็เห็นว่าพระเยซูคริสต์ซึ่งสืบทอดเชื้อสายมาจากอับราฮัมทำให้ผู้เชื่อในพระองค์ทุกคนกลายเป็นลูกหลานฝ่ายวิญญาณของอับราฮัม เราที่เชื่อวางใจในพระเยซูก็ถูกเรียกว่าเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม แล้วก็คำสัญญาของพระเจ้าในเรื่องดินแดนที่จะยกให้กับอับราฮัมก็สำเร็จในระดับหนึ่ง โดยที่พระองค์ให้แผ่นดินคานาอันกับชนชาติอิสราเอล แต่ว่าอีกระดับหนึ่งที่ดีกว่านั้นมากที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราในพระคัมภีร์ใหม่คือถ้าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายที่แท้จริงของอับราฮัมแล้ว เราก็ได้รับโลกนี้เป็นมรดก เรามีโฉนดโลกนี้นะครับ เราเป็นเจ้าของร่วมกับพระเยซูและผู้เชื่อคนอื่นๆนะครับ เราจะได้ครอบครองบนโลกใหม่กับพระเยซูคริสต์ในที่สุด แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับ พระเจ้าก็ให้คำสัญญากับอับรามถึงเรื่องพระพรด้วย ซึ่งในแง่มุมหนึ่งเราก็เห็นพระพรฝ่ายเนื้อหนังมากมายที่อับรามได้รับจากพระเจ้า แต่ที่จริงนะครับ พระเจ้าก็ยังมีพระพรที่ดีกว่านั้นมาก เราที่เชื่อวางใจในพระเยซูก็ได้รับการยกโทษบาป เราได้ถูกนับเป็นผู้ชอบธรรม เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในเรา เราได้รับแพ็กเกจความรอด นี่คือพระพรที่แท้จริง ซึ่งผู้เชื่อทุกคนได้รับผ่านทางความเชื่อในพระเยซู ทั้งหมดนี้นะครับ อยู่บนพื้นฐานการงานของพระเยซูคริสต์เพื่อพวกเรา การงานของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน และการเป็นขึ้นจากตายเป็นต้นเหตุของพระพรแผ่นดิน และการที่เราได้เป็นประชากรหรือชนชาติของพระเจ้า ฉะนั้นนะครับ ขอให้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีส่วนร่วมในแผนการแห่งความรอดของพระองค์ เราได้เป็นลูกหลานของอับราฮัม เราได้รับโลกนี้เป็นมรดก และเราได้รับแพ็กเกจความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ที่รักเราและยอมสละชีวิตเพื่อพวกเรานะครับ